สวัสดีครับผมอาจารย์อับดุลจากทีมงานนักสู้ ดอทคอม นะครับ เดี๋ยววันนี้จะลองมา แนะนำเกี่ยวกับการทบทวนเรื่องของการจับบิดล็อก นะครับ หรือว่าการควบคุมนั่นเองนะครับ ที่ได้สำหรับแต่ละท่านที่ได้เรียนไปจากทีมงานนักสู้ ดอทคอม ไปแล้วว่าเวลาเราจะไปฝึกทบทวนอะไรต่างๆเนี่ยสามารถที่จะทำอะไร ไปมันทบทวนได้ง่ายขนาดไหนสะดวกขนาดไหนนะครับ อันนี้ตอนนี้ผมก็อยู่ในรถยนต์นะครับ เพิ่งกลับจากเอารถไปล้าง เมื่อกี้ก็ลอง ทดสอบในเรื่องของการทบทวนขณะที่รถเข้าไปล้างอยู่ในอุโมงค์อัตโนมัตินะครับ อุโมงค์ล้างรถ ก็ก็ถือว่า ได้ได้ทบทวนไปสองสามครั้งนะครับ แต่ว่าเนื่องจากว่า ในอุโมงค์มันจะมืดหน่อย มันก็เลยทำให้วิดีโอที่ถ่ายเมื่อกี้ไปค่อนข้างที่จะไม่ค่อยสมบูรณ์ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะลองมาสาธิตให้กับแต่ละท่านดูว่าเออมันเวลาท่านอยู่ที่บ้านอาจจะนั่งดูทีวีขับรถอยู่ในเมืองติดไฟแดงนานๆก็สามารถที่ฝึกทบทวนได้หรือว่านั่งดูทีวีหรือว่าเดินออกกำลังกายหรือทำอะไรอยู่ในบ้านก็ได้ที่ท่านไม่มีธุระสำคัญอะไรนะครับ ท่านสามารถที่จะทบทวนเรื่องของการจับบิดล็อกอะไรต่างๆได้ <coughs> เดี๋ยวลองมาดูว่ามันง่ายแล้วก็สะดวกขนาดไหนนะครับ แต่ โอเค อ่ะ ลองดูไม่แน่ใจว่าจะเห็นกันชัดหรือเปล่านะ เพราะว่า ผมถ่ายจากโทรศัพท์มือถือก็เป็นลักษณะของการวางกล้องไว้เฉยๆอ่ะทีนี้มาดูเรื่องของท่าล็อกก่อน ท่าล็อกที่ได้เรียนกันไปแล้วนะครับจะ มีอยู่ทั้งหมดสี่ท่านะครับ อันนี้คือท่าที่หนึ่ง ท่าที่สอง ท่าที่สาม ท่าที่สี่น่าจะจำกันได้นะครับ นี่คือหน้าตาของท่าท่าล็อก ต่อไปเป็นการทบทวนเรื่องของการแก้การจับบิดล็อก ซึ่งเมื่อเรา เมื่อเราเอ่ออันนี้หนึ่งแก้หนึ่งนะครับ สองแก้สองทุกๆท่าจะต้องพาไปที่เอวนะครับ โดยที่มีตัวเราเป็นศูนย์กลาง นะครับ นี่ท่าที่สามนะครับ อ่าโทษ อ่าโทษ นะฮะนี่ท่าที่สามอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นสามแก้สามนะครับ แล้วก็แก้ เป็นสี่แล้วก็แก้ด้วยท่าที่สี่ ทั้งสี่ท่านะครับ ทั้งสี่ท่าเนี่ยอ่ามันสามารถที่จะใช้ในการปลดอาวุธ สามารถที่จะทำให้การควบคุมฝ่ายตรงข้ามหรือว่าฝ่าย ที่เข้ามาทำร้ายเรา หรือว่ากรณีที่เราโดนมัดอะไรต่างๆเนี่ย มันสามารถที่จะควบคุมเขาได้ง่ายขึ้น สั่งเขาได้ง่ายขึ้น หรือว่าจะปลดอาวุธอะไรต่างๆเนี่ยก็จะได้ง่ายขึ้นนะครับ เพราะว่ามันเจ็บจนต้องยอมนะครับ ดังนั้นในการ ทบทวนเนี่ยค่อนข้างที่จะสะดวกนะครับ ในรูปแบบของการทบทวนนะครับท่านสามารถที่จะทบทวนได้ทุกที่นะครับ แล้วก็เดี๋ยว ในครั้งหน้าลองมาดูว่า ผมจะให้คำแนะนำเกี่ยวเรื่องของ ศิลปะป้องกันตัวสำหรับในชีวิตจริงเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างซึ่งสิ่งที่ทีมงานนักสู้ ดอทคอม หรือว่าสิ่งที่ผมได้สอนไปแล้วเนี่ย ผมมั่นใจว่ามันค่อนข้างที่ จะง่ายในการที่จะเอาไป ปรับประยุกต์ใช้กับชีวิตจริงของท่านนะครับเพราะว่าสิ่งที่ผมได้ถ่ายทอดให้กับท่านไปเนี่ยมันแลกมาด้วยประสบการณ์ ยี่สิบ กว่าปีจากการวิเคราะห์จากการศึกษาโดยตรงนะครับซึ่งไม่รวมในช่วงที่ผมฝึกศิลปะป้องกันตัวในวัยเด็กนะครับถ้ารวมตรงส่วนนั้นมันก็สามสิบกว่าปีเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยท่านมั่นใจได้เลยว่าสิ่งที่ ผม <coughs> ได้ให้คำแนะนำ กับท่านไปนะครับในแต่ละเรื่องเนี่ย ได้ผ่านการวิเคราะห์มาแล้วว่ามันสามารถที่จะใช้ง่ายและก็ใช้ได้กับทุกเพศทุกวัยนะครับไม่ใช่เฉพาะ ผู้ที่แข็งแรงเท่านั้นแล้วนะครับ โอเคนะครับในขณะที่ผมพูดไปด้วยเนี่ยผมก็สามารถที่จะฝึกทบทวนให้กับท่านได้ดู ให้เห็นเป็นตัวอย่างแล้วว่ามันง่ายจริงๆนะครับโอเค เอาละเจอกันคราวหน้าครับสวัสดีครับ